เวทีนะครับรวมทั้งพิธีกรน้องทีมด้วยนะครับเมื่อขบวนพระบรมสารีริกธาตุนะครับเพื่อเป็นการ
ครับรวมทั้งท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านบนเวทีและท่านประธานในพิธีด้วย
การละเล่นผีตาโขน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดริ้วขบวนโดยอำเภอด่านซ้ายและสัจจะและไมตรี ประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน สาม ป้ายขบวนเทิดพระเกียรติรัชกาลที่สิบ ขบวนสดุดีองค์ภูมินทร์แผ่นดินสยาม เทิดไท้พระนาม พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สี่ ขบวนพานพุ่มและดอกไม้ถวายราชสักการะ ห้า ขบวนเหล่าทหารถือเครื่องสูงประกอบริ้วขบวน หก ขบวนรถเทิดพระเกียรติรัชกาลที่สิบ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ในรัชกาลที่สิบ ขบวนสดุดีองค์ภูมินทร์แผ่นดินสยาม เทิดไทยวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย ด้วยพระบารมีแผ่ไพศาลทั่วพื้นปฐพีแผ่นดินสยาม บันดาลให้พระสงฆ์นิกรทั่วหน้า ยังความสุขความร่มเย็นหาที่สุดมิได้ โรงเรียนศรีสองรักวิทยา ขอใช้ขบวนอันทรงเทิดพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดี และนับเป็นโชคของพระสงฆ์นิกรชาวอำเภอด่านซ้าย ที่พระองค์ทรงเสด็จสู้รบสงครามปราบลัทธิคอมมิวนิสต์ ณ บ้านหมากแข้ง อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราชสร้างอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้ง เพื่อจารึกถึงความกล้าหาญของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิ
At this moment, the celebrations on the auspices of His Majesty the King six thousandth birthday anniversary, aware of the importance of well-being of Thai people, His Majesty the King has devoted his life to royal duties, providing happiness, prosperity, security to the country and the people of the Kingdom of Thailand. We humbly grateful and the leadership and grace of His Majesty the King, Maha Vajiralongkorn พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว One of His Majesty the King's most remembered royal duties in the history of Thailand was the royal grace of
ราชการ พระภูมิจักรีศรีสวัสดิ์พระพุทธเจ้า เหล่าพระสงฆ์นิกรชาวอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย
ครับสำหรับขบวนที่ทุกท่านรับชมอยู่นี้นะครับเป็นขบวนเทิดพระเกียรติพระวชิรเกล้าเจ้านะครับเป็นพื้นที่ที่พระองค์ได้สร้างพระวีรกรรมนะครับโดยเฉพาะที่บ้านปากแข้ง ตำบลกงสะหอดครับครับยืนขึ้นนะครับ เหมือนเช่นคณะทีมพิธีกรนะครับเพื่อเป็นการชื่นชมพระบารมีของพระองค์นะครับก็ถือว่าเป็นขบวนที่สวยสดงดงามนะครับสมพระเกียรติของพระองค์นะครับ ทางบ้านนะครับต่างๆนะครับก็จะเป็นขบวนที่สวยสดงดงามนะครับของโรงเรียนศรีสมรักวิทยาครับ
ค่ะและขบวนต่อไปนะคะเป็นขบวนแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองกันที่ สิบสาม กันนครกันนะคะซึ่งเป็นการสุดท้ายของมหาเวสสันดรชาดกที่นำพยุหโยธารับเสด็จนิวัตสู่พระนคร พระเวสสันดรได้ขึ้นครองราชย์แทนพระราชบิดา ในการต่อมาพระเวสสันดรเถลิงราชสมบัติปกครองนครศรีพีโดยทศพิธราชธรรมจะเสด็จออกจากป่ากลับสู่นครศรีพีบรรดาผีป่าทั้งหลายและสัตว์นานาชนิดต่างอาลัยรักจึงพากันแห่แหนแฝงตัวมากับชาวบ้านเพื่อมาส่งเสด็จทั้งสี่พระองค์กลับสู่นครศรีพีจึงเรียกว่าผีตามคนหรือผีตาขนจนกลายมาเป็นผีตาโขนในปัจจุบัน
The second sermons or the Great Verse Sermon. Therefore, it is believed that the origins of this statue related to a story of the Vessantara Jataka, one past life of Buddha.
ประเพณีพระเวสสันดรนางมัทรีพระกัณหาชาลีที่ไพรสัณฑ์สี่พระองค์ไปส่งกษัตริย์นิวัตวัง
ครับถอยหลังมาด้านนี้ครับ
ครับเท่านั้นนะครับ
ครับการบันทึกภาพจะได้งดงามนะครับอันนี้ไม่เห็นขบวนเลยนะครับถอยหลังมานิดนึงครับ
ครับขอบคุณครับนี่คือน้ำใจของคนไทยนะครับอยู่ที่ไหนเราก็คือคนไทยด้วยกันแล้วก็ขบวนขณะนี้นะครับกำลังเป็นขบวนฟ้อนรำนะครับเพื่อที่จะเป็นการต้อนรับพระเวสสันดรพระนางมัทรีขบวนผีตะโขนและก็ขบวนถังบั้งนะครับตามมาส่งเสด็จเข้าเมืองด้วยนี่ก็คือตำนานของพระเวสสันดรชาดกและขบวนผีตาโขนของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ
ครับซึ่งอันนี้เป็นได้นำมาประยุกต์นะครับ ซึ่งในพิธีกรรมจริงในวันนี้เวลาบ่ายสามโมงเนี่ยบ้านเดินแล้วก็แห่มาที่วัดพลชัยนะครับซึ่งเป็นจารีตประเพณีนะครับอันนี้เป็นขบวนประยุกต์นะครับเพื่อให้ทราบที่มาว่า งานบุญหลวงนั้นก็คือบุญเทศมหาชาติหรือ การเทศ พระเวสสันดรชาดก
วันนี้พิธีกรภาคสนามนะครับก็จะมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ
เชื่อว่าเพี้ยนไปเพี้ยนมาก็เป็นผีตาโขนนะครับ
ครับ
อาจจะมีที่มาจาก คำว่าผีตามคนใช่ไหมคะในหนึ่งตำนานที่ ตามส่งพระเวสสันดรและพระนางมัทรีเข้าสู่
เท้ามาทำเป็นว่าวาดลวดลายให้อย่างสวยสดงดงามนะครับชุดคลุมก็จะเป็นชุดที่เป็นเศษผ้านะครับนำมาประติดประต่อกันแล้วก็ที่เอวนะครับก็จะมีกระดิ่งนะครับซึ่งเดิมนั้นขโมยมาจากควายนะครับที่อยู่ตามคลองควายนะครับมัดเป็นเอวแล้วก็โยกย้ายสะโพกก็จะมีเสียงดัง ปิ๊กนะครับเป็นที่สนุกสนานนะครับและถูกอกถูกใจนักท่องเที่ยวนะครับไปไหนคือรู้ว่าเป็นผีตะโขนของเรามาแล้วนะครับ และก็ปีนี้นะครับยังเป็นผีตะโขนที่แม่นะครับสวยสดงดงามนะครับตาหวาน ตาหวานนี้ก็จะ ทุกปีนะครับปีนี้ก็จะเป็นเป็นสุภาพสตรีนะครับเป็นสตรีปกครองนะครับที่ใส่ชุดตาโขน ใช่ครับ ใช่ครับเป็นธีมสโนไวท์เลยนะครับเป็นตาหวานหน้าหวานแล้วก็ยังเป็นเขาด้วย
The Hong Luan 和เจ้าแม่นางเทียม是几个设计中扮演重要角色的人物，他们受到尊敬和接纳，发挥重要作用在。
ไว้ ยั่งยืนนาน ให้เป็นฐานเชิดชูไว้ไทย
สวัสดีครับ ครับครับ ผู้น ทางวัฒนธรรมประเพณีจารีตประเพณีที่สิบสองของสิบสี่อำเภอด่านซ้ายนะครับท่านเจ้าพ่อกวนเจ้าแม่นางเทียมพ่อแสงนางแต่งนะครับ ซึ่ง เป็น ผู้นำนะครับในการที่จะรักษาจารีตประเพณีทั้งสิบสองเดือน และ กิจกรรมต่างๆนะครับอันเป็นการรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไปนะครับ พร้อมด้วยคณะบริวารของท่านนะครับ ลูกพึ่งลูกเทียนนะครับตามมาด้วยผีตะโขนใหญ่หนึ่งคู่นะครับ สวัสดีครับท่านเจ้าแม่สวัสดีครับ อ้าวร่วมสนุกร่วมกันได้ครับ <laughs> ร่วมเสริมบุญร่วมกันครับ สนุกสนานร่วมกันครับผีตาโขน Festival is Funny Festival <laughs> สนุกสนานร่วมกันครับ สำหรับผีตะโขนใหญ่ก็คือปู่เยอกับย่าเยอนะครับเป็นผีตะโขนเพศชายกับเพศหญิงที่เรียกได้ว่าเป็นต้นกำเนิดของผีตะโขนน้อยนะครับ จะทราบได้ยังไงครับว่าเป็นปู่เยอหรือว่าย่าเยออยู่ตรงไหนครับคุณหมอต้น อ๋อ เป็นความเชื่อนะครับว่าเป็น ผีของบรรพบุรุษนะครับฝ่ายหญิงและฝ่ายชายซึ่งกำเนิดมาจากเมืองหลวงพระบางของประเทศลาวนะครับ
รับใจประสานรักประสานก็จงเจริญ เชิญพระอรหันต์ พระอรหันต์อะไรใหญ่ เป็นคนใด
เสียงร้อย